นอัดคลิปเลยกัน เฮ้ยอ้าวแต่ตายหมดเลยว่ะ แต่ตายหมดเลยว่ะอันนี้คือเราผ่านยัง เฮ้ยตายหมดได้ไงวะ อันนี้เรากดอะไรผิดหรือเปล่า กดอะไรผิดหรือเปล่าเอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่ง <laughs> ขออีกรอบหนึ่ง <laughs> สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับเราอยู่ใน ID ของคุณแมเวอริกนะครับผม เลเวล68จริงๆของผมเล่นสายฟรีนะครับของผมเล่นสายฟรีแต่ว่าคุณแมเวอริกเอา ID มาให้ผมยืมมารีวิว Inferno เทโลบอสเทโล2ดาวด้วยนะครับผมไปดูกันของผมสายฟรีแต่คุณแมเวอริกต้องอันนี้เลย
เติมเกม Etheria Restart ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
มาเดี๋ยวเรามาตีกันก่อนที่จะไปดูของสวมใส่ผมก็ลองฝึกตีดูเหมือนกันเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นไงผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยทีมที่ใช้น่าจะมีลิลลี่แฟนกัสวาเลเรียโฮเด้งแล้วก็ชาโดซาเนียนะครับผมเป็นทีม DoT นะครับผม
たまには白昼夢に浸るのも
มาถึงถ้าเป็น ulti ของวาเลเรียเปิดมาก่อนอยู่แล้วเพราะว่าอัพเต็มนะครับโหแต่ลิลลี่โดนไปแรงเหมือนกันนะเนี่ย
悪くないでしょ。
โฮเด้งเปิดด้วย ต้องล้างไอ้ปีกฟ้านี้ให้ออกให้ได้นะใส่ตัวบอสนะ โป้กไป ลบออกไหม ถ้าลบไม่ออกก็คือรีลบออก ลบออกเสร็จ buff อันนี้ buff ให้ชาโดซาเนียนะ ชาโดซาเนียก็ spam skill 1ครับเอาไม่ได้สแปมใส่แขนโอ้ จะกดที่ตัว รีไหมรีดีกว่าเอาใหม่ ผมอะชอบกดเบิ้ลเอาใหม่อีกทีมา
一緒に夢でも見ようか。
สวัสดีซีล้อด้วยครับ มาเอาใหม่เอาใหม่ ตีลิลลี่มา โฮเด้งกดลบ buff ใส่บอส บอสต้องสีฟ้าที่ต้องหายไปหายครับโอ้โหสวยงาม แล้วก็ buff ให้ซาเนียซาเนียจะเพิ่ม turn ขึ้นมาแล้วก็ damage เดี่ยวเดี๋ยวเราต้องเล็งตรงนี้ โอเคติด dot ไปโอ้ตีธรรมดาตีโคตรแรงเลยว่ะอุ้ยลิลลี่จะแตก โอเคต่อไป แฟงกัส ulti ใส่บอสครับเปียงไป โอเค อันนี้ฮิวได้
たまには白チュームに浸るのも
โหลิลลี่ก็จะโอเคฮิวขึ้นมา
悪くないでしょ。
โอเคครับ มา
どうすればいい？
ต่อไปเอา spam skill 1ไปก่อนเพราะว่าบอสยังติดสถานะไม่เยอะเนาะตีไปเรื่อยๆติดต่อไปเรื่อยๆเริ่มไปตีแฟงกัสละ ต่อไปโฮเด้งมีลบล้างกับ ลดเกต ลบตีเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน ลบล้างนี่จะลบ res ด้วย ลบ Attack ลงด้วย กับลดเกจลดเกจจะเพิ่ม cooldown กับ damage เดียวด้วยเอาลบล้างไปก่อนแล้วกัน โป๊กไปโอ้ยแต่นี้มันยังติดอยู่อ่ะ เพิ่ม def 60%เนี่ย ไม่เป็นไร เราให้ spam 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 ต่อไป damage เดียวครับ โป๊กไป แตกไหมโป๊กมารับกระแรงกระแทกไหว โอเค สวยครับ
わかった。
ต่อไป อันนี้ถือว่าโดนเยอะยัง ulti ไปเลยดีไหมโหตี skill หนึ่งไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวผมให้ดูตอนที่มันถึง turn บอสแล้วเลือดมันลดเองอะติด dot ติด dot
遺言はある。
แฟงกัสไอ้ไม่ใช่โฮเด้งก็ลดเกจฮะ ลดเกจมีไล่ตีด้วย ลิลลี่เราจะไม่ใช้ ulti เลยครับ เราจะกด skill หนึ่งอย่างเดียวเลย เพื่อให้เบิ้ลเบิ้ลแฟงกัสมาอีกทีหนึ่งครับ ตีธรรมดาติด dot มาดูดูดูเลือดลดแม่เจ้า เลือดลดแบบเบิ่มเบิ่ม
どうすればいい？
เบิ่มเบิ่มอันนี้เรา ulti เลยได้ปะหรือว่าเรา spam skill หนึ่งไปต่อ แต่คิดว่าน่าจะไหวแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะไหวแล้ว
じゃあ、
แต่ต้องกดมือเท่านั้นนะ
さっさと終わらせよう。
ต้องกดมือเท่านั้นนะ เออ โอเค เบิ้ลครับ เบิ้ลต่อครับแต่งกัดตัวโอ้แต่ตุยเลย1 นาที 17 วิเท่านั้น โอ้โห นี่ทำดีๆ นี่1 3ดาวได้เลยนะนี่โคตรแรง แต่ต้องมีชาโดซาเนียนะบอกไว้ก่อน ต้องมีแฟงกัดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูของสวมใส่กัน โคตรโหด โคตรตึง โคตรอันตราย
第一回。
มีแมสไซอาร์นะครับ5ดาวอันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่ดูไม่ดูไม่ดู
恩は恩で裏切り者がまいた種は
ถ้าอยากดูคอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วกันมาดูโฮเด้งกันก่อนครับ
いずれ死にが雑談はせん。
โฮเด้งนี่ทำมา
時間の無駄だ。
6ดาวแล้วนะแล้วก็เลเวล4นะครับ
用があるなら早く。
นี่ฮะโมดูใส่ speed 12 นะ แล้วก็มี Effect ACC ครับ จะได้ติดไอ้ buff ง่ายๆ ติด debuff ง่ายๆ นะครับผม ใส่ ACC มา 18%นะ ครบ 6 ชิ้นนะ shell ที่ใช้จะเป็น Codex นะครับ Codex ใส่ speed กับที่ ACC ติดนะ ตรงนี้เป็นเพิ่ม HP เพิ่ม speed แล้วก็ทำ damage ที่ได้ โอเค อ่ะ อันนี้คือโฮเด้งต่อมาลิลลี่ครับ ลิลลี่ใส่ speed ใส่ speed อย่างเดียวเลย ใส่ speed อย่างเดียว แล้ว op ก็น่าจะเป็นพวก HP จะได้ยืนแทงได้
しないでくださいよ。
ข้างๆเป็น HP นะ แล้วก็ศักยภาพนี่อัพ skill 1มาอย่างเดียวเลยนะครับผมแล้วก็ shell ที่ใช้จะเป็น แอตติสแตน ก็คือเจ้าสิงโตขาวนะครับผมสิงโตขาวก็จะเป็นโล่กับ speed เนาะแต่ว่าเซตที่ใช้ตอนนี้เป็น speed ล้วนๆนะครับผม ต่อมาชาโดซาเนียครับ
鮮やかさは
ชาโดซาเนียก็ speed กับ ACC เหมือนกัน
やはり眩しいわ。
speed กับ ACC คล้ายๆโฮเด้ง ออฟเป็น ACC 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 โอแม่เจ้าโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย นะครับศักยภาพนี่อัพ skill 1มาเต็มนะครับผม skill อื่นก็ค่อยทยอยอัพมาแต่ skill 1ต้องเต็มไว้ก่อน นะครับตรงนี้ skill 1มันจะ spam dot อะเพิ่มตัวคูณของ damage แล้วก็เพิ่มโอกาส dot ผ่าน passive 100%เพิ่มระยะเวลา dot ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็ shell ที่ใช้ก็จะเป็นกิกะไบต์นะครับ อย่างตึงเลเวล40มีอะไรบ้างเพิ่ม def เพิ่ม speed 18โอ้โหสีแดงด้วย
すべての終わりを迎える日、
แล้วก็เพิ่ม ECC อีกนะฮะโอ้ถือว่า
一体いつなんでしょうね、
อันนี้เป็น key หลักเลยของทีมนี้นะครับผม
カラスさん。
ต่อมาวาเลเรียครับวาเลเรียนก็น่าจะเน้น
人生は逆光の旅。
HP นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเจ้าแห่งการ
死はその帰り道さ。
buff ฮิวเลือดเซต speed กับ
辛い人生だったなら、
ACC เหมือนกัน นะครับผม
最後の旅は楽な ものになる。
ศักยภาพอัพ skill ulti มาเต็มนะ ulti ต้องมาเต็มก่อนอยู่แล้วจะได้ ulti ก่อน แล้วก็จะเป็น Artisan เหมือนกัน สิงโตขาวเหมือนกันนะครับผม HP Speed แล้วก็ ไม่สร้าง damage ลด damage ที่ได้รับลง 4% สูงสุด stack 3โอเค นี่ไง ประมาณนี้สำหรับทีมนี้เป็นไงโหดจัด โหดไหม
命なんて稼に過ぎない。
โหดมาก ID ผมยังไม่ถึงเท่านี้นะ ID ผมเพิ่งเล่นแต่ใครอยากเห็น ID ผมก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วกัน
自己回復し続ける力なんて羨むものじゃないわ。
เดี๋ยวคลิปนี้ลงก่อนนะครับให้ดู แต่โฮเด้งนี่ถือว่าโหดมากนะ
近づきすぎだ。そういうのはやめろ。
โฮเด้งลิลลี่เอาไปปรับใช้กันได้นะ อ๋ออีกตัวหนึ่งจะเป็นแฟงกัส
いつもイカレ野郎とか言われてるけどよ。
แฟงกัส จะเป็น ACC เหมือนกันโอ้โห ACC เหมือนกัน ACC มาแบบเบิ่มๆเลยว่ะ
こちとらこれで正気を保ってんのよ。
ACC มาเหมือนกันแล้วก็ skill 1กับ skill 2เต็มนะ ส่วน shell ที่ใช้ก็จะเป็นกิกะไบต์เหมือนกันนะครับผมกิกะไบต์เพิ่ม HP เพิ่ม speed ลด damage ที่ได้รับ ตึงๆนะครับผมโอเค กดไลค์กด subscribe กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยคลิปหน้าจะเป็นอะไร
今回はどこを改造すっか。
ของเกม Etheria Restart ก็มาดูกันคลิปหน้าจะเป็นของผมแล้ว <laughs> แต่ว่า ID นี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผ่านโดกิโดกินี่ด้วยนะ ผ่านโดกิโดกิ ระดับ อินเฟอร์โน ด้วยนะครับผมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถ้าใครอยากดูคอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วกันโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ